การยาแนว 1. เตรียมอุปกรณ์สำหรับการยาแนวให้พร้อมซึ่งได้แก่ เกรียงยาแนวของเวเบอร์ ถังผสมยาแนว ยาแนวเวเบอร์ ไม้พายสำหรับผสมยาแนว ฟองน้ำ และน้ำ 2. ทำความสะอาด กำจัดเศษวัสดุในร่องกระเบื้อง เพื่อให้ยาแนวยึดเกาะแน่น และสีของยาแนวสม่ำเสมอ 3. เตรียมผสมยาแนวของเวเบอร์กับน้ำสะอาดที่อุณหภูมิปกติตามสัดส่วนของยาแนวในแต่ละประเภท ตักน้ำใส่ถังผสมตามสัดส่วน ค่อยๆเทยาแนวของเวเบอร์ลงในน้ำ ขณะเดียวกันคนให้ทั่วจนเป็นเนื้อเดียวกัน ข้อควรระวังคือ ไม่ควรเทผงยาแนวลงในถังผสมก่อนใส่น้ำ เพราะจะทำให้ยาแนวจับตัวเป็นก้อนและคนยาก 4. หลังจากผสมยาแนวให้เข้ากันดีแล้ว ทิ้งไว้ 3-4 นาที ก่อนนำยาแนวไปใช้งาน เพื่อให้สารเคมีในยาแนวทำปฏิกิริยากับน้ำ 5. ตักยาแนวที่ผสมได้ที่แล้ว ปาดยาแนวให้เฉียงกับร่องกระเบื้อง เพื่อให้ยาแนวเต็มร่องที่เตรียมไว้ แนะนำให้ทำการยาแนวโดยใช้เกรียงยาแนวเวเบอร์ เนื่องจากเนื้อยางยืดหยุ่น กดยาแนวได้เต็มร่องทำให้สามารถยาแนวได้รวดเร็วขึ้น 6. เช็ดยาแนวส่วนเกินออกจากแผ่นกระเบื้องด้วยฟองน้ำหมาดๆก่อนที่ยาแนวจะแห้งสนิท จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วทำความสะอาดกระเบื้องด้วยผ้าหรือฟองน้ำสะอาด 7. และเพื่อการยึดเกาะที่ดีของยาแนว ควรทิ้งไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงก่อนใช้งานครับ